สวัสดีค่ะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Xiaomi Redmi Note แปด นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ Xiaomi Redmi Note แปด ตัวนี้ มันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อันนี้มันโป่งออกมาเลยนะคะ แล้วทีนี้มันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ ฝาหลังตัวนี้นะคะ มันอ้าออกมา ขนาดปกติเนี่ยมันจะต้องเรียบไปกับตัวเครื่องนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บ มันก็จะดันให้ฝาหลังอ้าออกมานะคะ แล้วทีนี้แบตเตอรี่บวมเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็ว หรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ตัวใหม่นะคะ ที่ทางร้านใส่เข้าไปนะคะ สังเกตได้ว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยมันจะเรียบนะคะ และมันก็จะไม่มีรอยขรุขระนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในสภาพมันยังปกติดีอยู่นะคะ อ่ะ อืม อ่ะ อันนี้เซลล์มันเสื่อมนะคะ สภาพมันก็จะบวมๆแบบนี้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปก็จะสามารถใช้งานได้ติดฝาหลังได้ ใส่ฝาหลังได้นะคะ นี่ ใส่เข้าไปเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็เวลาเสียบชาร์จเนี่ย ก็จะขึ้นชาร์จด่วนนะคะ เดี๋ยวจะชาร์จให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่ขึ้นชาร์จด่วนนะคะ นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Xiaomi Redmi Note แปด นะคะ ใครสนใจเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ